ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านเลย นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map MINE นะฮะ Horror Map นะครับชื่อก็บอกอยู่ว่า Horror Map นะเพราะอย่างนั้นแล้วมันจะฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวตลกโปกฮานี่ไม่ใช่เรื่อง นะฮะเขาบอกว่าถ้าคุณพร้อมแล้วเนี่ย ให้คุณ ไปที่ประตูเพื่อเริ่มเกมได้เลย นะครับผมตรงนี้ บอกได้คำเดียว <laughs> น้ำตาจะไหล ซึ้งเหรอเปล่าอ่านไม่ออกเนี่ย <laughs> เฮ้ยทำไมมันเดินช้าอย่างนี้นี่กด W นะเนี่ยเดินช้ามากครับบอกเลย กดตัว E ที่ประตูนะครับ ตอนนี้เริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอผมเริ่มมานี่ผมเจอหินค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็จะมีห้องห้องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าที่นี่มันไม่น่าอยู่เอาซะเลย นะครับ ทางนี้เหมือนจะไปไม่ได้ แล้วเหมือนว่าตรงนี้ เหมือนกับว่ามันต้องการฟิลเตอร์มาใส่นะฮะ2อันด้วยกัน ไม่งั้นไม่สามารถทำงานได้แน่นอน นะครับตอนนี้ผมเดินขึ้นบันไดอยู่ เจอ ไฟนะฮะแล้วก็เจอไฟอีก ตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นเหมือง เหมือนเป็นเหมืองนะฮะ แล้วก็มี เหมือนกับเฮ้ยตกใจหมด <laughs> โอ้โห มัน jump scare กันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้หัวใจจะ หัวใจจะ โอ้ยมาไม่สู้ไม่เสียงคิดจะมาก็มาอันนี้ด้วยปะเนี่ย เราจะกดพร้อมกันนะครับผม ทำใจดีๆนะท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังเจอวิกฤตที่ค่อนข้างน่ากลัว นะครับ เอานะ ผมจะนับถึง3นะครับ1ไม่มีอะไรในห้องนี้นะครับแต่เหมือนกับว่ามันจะมี ประตูอยู่ข้างหลังนะครับเป็นอีกประตูหนึ่ง ซึ่งบานนี้ <laughs> ผมจะไม่เปิดไปอีกรอบหนึ่งแน่นอน นะครับเหมือนเดิมนะฮะผมจะนับถึง3เหมือนกันนะ1อันนี้เป็นรอยเลือดครับ แล้วก็โคมไฟ นะฮะอันหนึ่ง เอ้ยเอ้ย อ๋อห้องนี้มันมีเหมือนเครื่องปั่นไฟด้วย เหมือนกับว่าเราต้องไป หาเครื่องปั่นไฟในห้องนี้ซึ่งมันเป็นห้องเปิดไฟฉายไม่ได้กด F ไม่ได้เลยครับ กดอะไรไม่ได้เลย มีทางแยก ขวาร้ายซ้ายดีแต่ว่าเฮ้ยโอ้ โอ้ ทำไมมันชอบจัง ชอบ jump scare ใส่กูแล้วก็ เฮ้ย เฮ้ย มันมีเสียง sound effect ด้วยแต่ผมว่าไม่น่าจะมีอะไร แบบนี้ได้คนเดียวได้สบายมาก คงไม่ น่ากลัวเท่าไหร่แต่ว่า Generator Active แล้วฮะ ห้องนี้สามารถออกได้ไหม ออกไม่ได้ครับ เครื่องปั่นไฟตอนนี้ทำงานเรียบร้อยแล้ว คาดว่าอีกไม่นานคงจะเกิดเรื่องแน่ๆเลย หลังจากที่ผมเดินไปทางนี้ครับ มันต้องมี โอ้ my god ขนลุก ขนผมลุกมากเลยครับตอนนี้ อยู่ดีก็มีเสียงเกิดขึ้นมา เอาเป็นว่าเราจะเลี้ยวซ้ายก่อนแล้วกัน อุ้ย มันมีเหมือน <laughs> ละอองผง แต่ไม่รู้ว่าข้างล่างนั้นมีอะไร นั่นมี นั่นมีอะไร เดี๋ยวมันตรงนี้ห้องมีไฟอยู่ แล้วก็มีเหมือนกระดาษนะครับ เป็นหนังแปะอยู่ตรงนี้ เขียนว่า he อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออกครับ ตรงนี้ keep out เหรอ keep out in this room นะครับ เขาบอกให้ออกห่างจากห้องนี้เหรอ ไม่รู้นะ ผมก็น้ำตาไหลพรากเมื่ออ่านอังกฤษเลยฮะ ไม่ได้ซึ้งหรอกครับ แปลไม่ออกเหมือนเดิมครับ มุกเดิม ไม่รู้จะฮาไหม แต่คาดว่าคงไม่ฮานะ ก็ไม่เล่นก็ได้ ห้องนี้เป็นประตูไม้อีกแล้วครับ เปิดเข้าไปป้าบไม่ได้ แต่ว่าเราจะผ่านจากตรงนี้ไป ผมจะค่อยๆเดินอย่างเชื่องช้า เดินแล้วเดินอีก ตรงนี้เหมือนจะมีไฟช็อตอยู่นะฮะ ทางขวานี่รู้สึกว่าจะไปไม่ได้ และตรงนี้ก็ต้องคานไปก็ไม่ได้เหมือนกัน มันบังคับมาเปิดสวิตช์ตัวนี้เลย นี่ fuel อ่ะ นี่ fuel เลย มันอยากได้น้ำมันครับท่านผู้ชมครับ มันอยากได้น้ำมันนี่กูต้องเดินไปเอาอีกใช่ไหม และน้ำมันมันอยู่ในห้องหนัน มันอยู่ในห้องหนันแน่นอน และทางโล่งๆโจ้งๆแบบนี้ คาดว่าห้อง generator คงเอาน้ำมันมาได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เราจะมาเอาน้ำมันนะฮะ แล้วมันกดน้ำมันยังไงวะ มันกดอะไรไม่ได้ครับ เอา มันคืออีหยังอะอันนี้มันเหมือนเป็นเครื่องปั่นไฟมากกว่าครับ แต่ว่ามันไม่ใช่น้ำมันนะฮะ มันกดอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วเราจะไปหาน้ำมันได้จากไหนฮะ เอาละครับ ตรงนี้เกิดปริศนาขึ้นนะฮะ เราลองเดินกลับไปที่จุดเริ่มต้นดูฮะ เผื่อแบบว่าจะไปเจอ ตรงนี้เหรอ เปิดได้ไหม อ้าว เปิดตรงนี้ได้เฉยครับ โอเคฮะ <laughs> เจอทางไปสักที เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาในอีกห้องหนึ่งแล้ว และตรงนี้เขียนว่าเหมือนเดิมเลย อ่านไม่ออกเหมือนเดิมครับ น้ำตาไหลพราก มันบอกว่าไม่สามารถหากุญแจได้บางทีมันอาจจะหล่นอยู่ แถวแถวนั้น มันอาจจะหล่นอยู่ในน้ำเหรอ ใช่ไหม มันอาจจะหล่นอยู่ในน้ำ ที่ไหนสักที่หนึ่งลองไปเช็คดู อ๋อเหรอ เปิดไม่ได้ครับพี่ แต่มันบอกว่ากุญแจ อะไรวะ สีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเขียว นะ แดงฟ้าเขียว แดงฟ้าเขียวเหลืองส้มแดงฟ้าเขียวเหลืองส้มนี่มันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในเหมือง นะครับรู้สึกว่าจะลึกลึกมากกว่าเดิมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ขวาร้ายซ้ายดี ไปซ้าย นะฮะผมเชื่ออย่างนั้นแต่ไม่รู้ว่าจะ <laughs> เฮ้ย กูไม่น่ามาซ้ายเลยดีดี ดีกับผีดีเนี่ย ไอ้เป็นห้องอะไรวะเนี่ยโอ้โหตัวกระตุกเลยสัตว์ นี่ปะวะ ห้องที่บอกว่า จะมีกุญแจ แล้วก็มี สีแดงสีฟ้านะฮะแสดงว่า สีแดงนี่อยู่ซ้ายสุดสีฟ้านี่ตามมา แล้วกดยังไง มันเลื่อนได้ด้วยเหรอ มันก็เลื่อนไม่ได้นี่หว่า นะ เป็นห้องรูปปั้นเหรอ แล้วกุญแจอยู่ไหน มันกดอะไรไม่ได้ แถมมันเลื่อนไม่ได้ต่างหาก ไม่สามารถ ทำอะไรได้เลยกับรูปปั้นเราดิ <laughs> มีไว้ทำไมวะเนี่ยฮะ กลับก็ได้ ฮัลโหล กูทำอะไรไม่ได้เลย อุ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ผม เหมือนกด เนี่ยได้ยินเสียง แล้วไงต่อ เฮ้ย ทำไมผมกดอ๋อ เหมือนกับว่าเป็นรหัสที่เรากดเป็นคีย์หรือเปล่า ผมรู้แล้ว มันต้องกระโดดกดเป็นสีแดงสีฟ้าครับแล้วก็สีเขียว สีแดงก่อนเลยครับอันนี้ สีแดงนะครับแล้วก็ สีฟ้าครับสีเขียว แล้วก็เป็นสี เหลืองกับส้มนะครับ อันนี้เหลืองนะ เหลืองครับแล้วก็เป็นส้ม ปึ๊บ เอ๊ะ เหมือนเสียงกุญแจครับแต่ไม่รู้ว่าใช่กุญแจหรือเปล่า ได้ไหม เราได้กุญแจมาหรือยังฮัลโหล กดข้างหลังได้เหรอเอ้า เอ้า แน่นี่ไงครับประตูเปิดแล้วฮะโอ้โห กว่าจะได้แต่ละฉากนะฮะก็งงหาที่กดกันตั้งนาน เดินพูดซะเสียงจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้คาดว่าเป็นฉากอะไรสักฉากหนึ่งว่าในน้ำมันต้องมีอะไรแน่เลยวะ ลงแล้วนะ เป็นแค่น้ำธรรมดาครับแต่ว่า ยังไม่เจอกุญแจนะฮะ คาดว่าเราต้องไปต่อ แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างหน้านั้นจะมีอะไร รอเราอยู่ก็เป็นได้ อ้าวเจอถังในน้ำมันแน่นอนนะ เขาบอกว่า The Door เนี่ยประตูเนี่ยมันล็อกอยู่ นะครับแต่มันสามารถตัดได้นะฮะแต่ว่าเราต้องการเลื่อยนะครับผม เลื่อยล่ะ กูจะไปเอาเลื่อยจากไหนเนี่ย ฮะ เลื่อยอ๋อเลื่อยมันอยู่ในห้องที่มันล็อกอยู่ ใช่ เลื่อยมันอยู่ในห้องที่ล็อกอยู่แต่เราไม่รู้นี่ไงครับได้กุญแจแล้วครับโอ้โห กด E ตรงละอองควันเมื่อกี้ได้กุญแจมาเลยครับ เป็นซาวได้กุญแจที่ค่อนข้างน่ากลัว นะครับ เหมือนจะตื่นเต้นแต่ ไม่เลยสักนิดนึง ได้กุญแจแล้วเว้ย มาเว้ย เปิดประตูป้าบ นี่ครับ ได้แล้วครับ ได้ซอมาแล้วไปเอาซอไปตัดลวด ทำไมอยู่ดีๆ มันเงียบแปลกๆนะ ผมว่าเกมมันค่อนข้างเงียบผิดปกติเกินไป ตอนนี้รู้สึก ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว คาดว่าคงจะมีความชิบหายในอีก ไม่น่านานสักเท่าไหร่ จะตัดแล้วนะ จึ๊บตัดแม่งเลย ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรไหม อุ้ยเหี้ยโอ้โห ฮะ อันนี้คือตัดแล้วเหรอ ฮัลโหล อ๋อมีตัดอีกข้างหนึ่งด้วยกูต้องกดด้วยนะแหมกูนึกว่าตัดเสร็จแล้ว ปะโถ แน่ยังมีให้กูกดต่อให้ลูกเล่นเยอะจริงๆครับแบบนี้ ใช้ได้เลย โอ้โห นี่มันให้กด6รอบเลยปะเนี่ย ซ้ายขวา1ซ้ายขวา2แล้วก็ข้างล่างอีก2นะครับเป็น6โอเคไม่ถึง6ครับเอาแค่4ก็พอ เอาแล้วครับสิ่งที่เรารอมาเนิ่นนานนี่คือฟูเอลนั่นเองครับผม เสียงอะไรอะ ร้องหาพี่มึงเหรอ ห้องนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้เหรอ ความชิบหาย กำลังจะมาเยือนแล้วท่านผู้ชม คาดว่าอีกไม่นานแน่นอน หลังจากที่เรากลับไปเดินในข้างบนเนี่ย ไม่นานหรอกเชื่อดิ ตอนนี้เราเอา fuel มาเยือนตรงนี้แล้วคาดว่าเราจะได้ลงไปข้างล่างในอีกไม่นาน นะครับ แล้วก็เปิดเรียบร้อย เดินมาตรงนี้ มองดูข้างล่างหนึ่งที มันให้ลงไปทีละ step นะฮะซึ่งเราก็ลงหลายๆ step เลยก็ได้ นะครับ คาดว่าให้กูลงไปข้างล่างเลย นี่ข้างบนยังไม่พอนี่มึงมาหาอะไรวะเนี่ยใน map เนี้ยคือมึงต้องการอะไร โอ้ my god นั่นเศษกองกระดูก คนใช่หรือไม่ เมื่อเราดูจากตรงนี้แล้วคาดว่าเป็นกองและเมื่อผมเดินจากจุดบันไดลงไปนี่อาจจะมีเคราะห์ นะฮะ อาจจะมีเคราะห์เคาะไหม ไม่เคาะว่ะ ไม่เคาะเท่าไหร่แต่ถ้าเดินผ่านจุดนี้ กูว่าจุดนี้แหละ น่าจะมีเคราะห์ เคาะแน่ๆกูขึ้นได้ไหม กูไม่เล่นนะ กูขึ้นได้ไหม คือแบบไม่อยากเข้าไปเลยอ่ะคือรู้ว่าเข้าไปแล้วมันต้องมีแน่ๆ ใช่ไหม โอ้ทางมึงมืดเกินมึงมีสปอตไลท์จริงปะเนี่ย โอ้ my god โอ้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จเอาจริงดิให้กูเข้าจริงดิเอานะท่านผู้ชม ห้ามเลยนะ ห้ามปิดจอเลยนะฉากนี้ต้องวัดดวงวัดใจ เอาละ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับเฮ้ยกูเดินไปไหนวะ เฮ้ย โอ้โหตกกระจาย โอ้ เหี้ยไป หน้าจอนี่สั่นเลยไปทางนี้จริงปะเนี่ยผมจะค่อยๆเดิน เอ้าโดนดึงเข้า cutscene ครับ ตรงนี้มีคนโดนหินหล่นทับตายฮะ แล้วเขาก็เขียนว่า the end จบแล้ว จบจริงเปล่า มันค้างหน้านี้นานจังอะ จบไม่จริงหรอก สิ่งที่เราตามหามาตั้งนานนี่คือตัวเราหรือเปล่า จบจริงไหมเนี่ยนะนี่หลอกเหรอ เอ้าจบจริงเหรอ เออว่าผมกดอะไร <laughs> ผมกดอะไรไม่ได้เลยว่ะเราสงสัยจะจบจริงว่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปหน้ามีอะไรให้ติดตามต่อขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้รักทุกคนครับอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะบ๊ายบาย